สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ การมีธุระนะคะ จะต้องเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ อยากจะบอกว่าการเนี่ยมีบัตร บีทีเอส อยู่แล้วนะคะ ก็เลยสามารถใช้เชื่อมต่อมาได้เลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็ดูป้ายก่อนนะคะ ก็คือการเนี่ยจะไปทางเส้นศูนย์ราชการก่อนนะคะ ก็เลยเดินไปฝั่งศูนย์ราชการก็คือพี่เขาบอกว่าเราจะต้องเดินข้ามตรงเนี้ยเนี่ยไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูฝั่งที่มันไปศูนย์ราชการ อันนี้มาไม่ทันนะคะ ขบวนนี้ไปแล้วจ้า ไม่เป็นไรจ้ะ เรายืนต่อแป๊บหนึ่งได้เนาะ นี่นะคะ เขาก็จะมีแบบว่าตารางตะเลิงบอกนะคะว่าอีกกี่นาทีนะคะ รถจะมาแล้วดูดิ บริเวณรอบๆก็คือเส้นรถไฟฟ้าเนี่ยอยู่ติดกับเขาเรียกอะไรอะถนนเลยนะคะ ก็คือจะมีรถวิ่งผ่านนี่จ้า อีก2นาทีจะมาแล้วก็แอบตื่นเต้นนะจ๊ะ นี่เรายืนรอแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ก็คือรถมาเลย อยากจะบอกว่ารถเขาเนี่ยมีความกระปุกกระปิกน่ารักนะคะ อยากจะบอกอันนี้เป็นรถไร้คนขับนะคะ ก็คือไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไฟฟ้าที่แบบใช้ระบบคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ก็คือปริมาณคนเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็บริเวณเก้าอี้นั่งเนี่ยก็ไม่ได้เยอะด้วยนะคะ แต่ก็คือกว้างขวางนะคะ แล้วก็สบายด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็คือจะเป็นขนานกับบนถนนเลยนะคะ ก็คือวิวเนี่ยสวยมากนะคะ เกาหลีเกาใจสุดๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเก้าอี้นะคะ ยิ่งมาตอนแบบแสง4โมง5โมงเนี่ย ก็คือฟีลแบบว่าถ่ายออกมาเนี่ยแสงมันปังมันสวยนะคะ เอาจริงๆเนี่ยถ้ามีคนให้ถ่ายเนี่ย ก็แบบไปยืนแบบอุ๊ยทำ MV ได้เลยนะคะ แต่บังเอิญมาคนเดียวจ้า ก็ได้แค่วิวไปนะคะโอเค เราจะให้ดูวิวเพลินๆนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะคือแสงเขาอ่ะมันให้ความแบบ มันสวยจริงๆนะคะ คือการนะเป็นคนชอบถ่ายรูปอะไรที่มันติดแสงแบบนี้ด้วยนะคะ ยิ่งมองไปเนี่ยมันยิ่งเพลินตาเพลินใจละเมียดละไมมาก <laughs> คือแบบมันไม่ได้เวอร์นะคะ แต่คือมันสวยจริงๆนะ ดูดิทุกคนเวลาแบบแสงมันตกกระทบอ่ะ คือแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครเป็นสายคอนเทนต์เนี่ย อาจจะต้องแบบมาลองนั่งสักครั้งสองครั้งนะคะ ปริมาณคนเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะ ดูดิมชอบอ่ะ บรรยากาศอะไรแบบนี้ก็คือแบบเกาหลีเกาใจฟุดๆอ่ะ ไปไปมาๆก็คือถึงแล้วจ้า ใช้บัตร PS แตะเลยนะจ้าปุ๊บแล้วก็ขึ้นทางบันไดเลื่อนไปจ้า อันนี้นะคะ การมาลงสถานีหลักสี่เนี่ย คือเส้นทางเขาอ่ะมันก็จะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีแดงใช่ไหมโอเค แล้วอันนี้นะคะก็คือการกำลังจะกลับแล้วนะคะ เราก็จะต้องผ่านไอ้รถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหม คือการกำลังจะกลับใช่ป่ะ แล้วคือเนี่ยรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยผ่านหน้าไปก่อนนะคะ แล้วก็บนหัวเนี่ยจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะทุกคน คือเอาจริงๆก็คือสวยอยู่นะ แล้วบรรยากาศตอนกลางคืนทางเชื่อมเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ค่อยมีคนนิดนึงนะคะ โอเคมาถึงแล้ว เราก็แต้มเข้ากันไปเลยจ้า นี่นะคะ เราก็จะต้อง ไปทางอะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ ว่าอันนี้ก็คือกลับไป สถานีมีนบุรีค่ะ แล้วเราก็จะไปเชื่อมกับสถานี บีทีเอส เนี่ยวัดพระศรีนะคะทุกคน นี่นะคะบริเวณตอนกลางคืนเนี่ยก็คือหน้าตาก็จะประมาณนี้เนอะทุกคนก็คือเงียบเหงานิดนึงอะรอก็แอบนานนิดนึงนะแต่น้องก็มาและโอเคเขาบอกว่าถ้าหมดขบวนเนี้ยมันก็จะต่อด้วยประมาณ 7-8 นาทีมาคันนะคะจริงๆก็คือมันมืดแล้วละ สองทุ่มครึ่ง เอาจริงๆคือถ้าเวลานี้มันก็ไม่ควรที่จะมีคนเท่าไหร่แล้ว ดูดิก็คือขบวนก็โล่งอยู่แต่ว่าแอร์เย็นฉ่ำเย็นสบายมากทุกคน นี่นะคะก็คือชานชาลาที่ถึงเนี่ยก็คือสถานีนี้ก็คือไม่มีคนขึ้นเลยจ้าโอเคถึงแล้วทุกคนออกได้เราลงตรงนี้ก็คือลงสถานีเขาเรียกอะไรหลักสี่ไม่แน่ใจ แล้วก็มันจะไปเชื่อมต่อกับ <laughs> ทุกคนเห็นไหมเห็น บีทีเอส ข้างบนไหมมันจะไปเชื่อมกับสถานีวัดพระศรีมหาธาตุรถไฟฟ้า บีทีเอส เนี่ยหรือว่าสายสีเขียวนั่นเองนะจ๊ะไม่ไปไม่ยากเลยจ้ะโอเคมาแล้วทุกคนดูดิ บีทีเอส เรามาแล้วโอเคเราก็กลับมาสู่สภาพสถานการณ์ปกติที่มีคนแบบ เยอะเหมือนเดิมนะจ๊ะโอเคเตรียมตัวกลับบ้านนะจ๊ะบ๊ายบาย